กุมภาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี8นะครับเนาะ
เอ้ย
ไม่ต้องลีลานะครับเนาะเมื่อคืนมีเจ้ามือใหญ่ส่งคลิปมาบอกว่าเขาจะล้มเก้าอาจารย์น็อตไม่มีเก้าแน่นอนกับบางสำนักไลฟ์สดด่าเลยว่าบ่มีเก้าแน่นอนมีเก้าไม่เหยียบนามันเดี๋ยวสิไปเหยียบเรื่องบัตร
เอ้ย
นะครับเก้าเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวนะมีสองตัวพี่น้อง
เนี่ย
งวดก้อนกับสองตัวก้อนอะไรนี่ก็สองเมื่อกี้ว่าอาจารย์บอลก็ได้บอกว่าบอลหนึ่งหลังโรงรางแล้วเจ๊เก้าจะไปบนเด้อน้องเด้อแต่ว่าขอให้คู่หลังผมบอกซะนี่ถ้าไปคู่หน้าอีกนี่ก็ได้เงินเหมือนเดิม
ได้เงินเหมือนเดิมโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
นะครับ โอ้นะครับมีเก้าหมดเลย ครับ92% ก็พี่แอนะครับได้ข่าวว่าวิ่งเยอะนะครับ
วิ่งเยอะ300,000เย้
300,000นะผมยังเอาคลิปผมไปลงเพจอยู่เลยนะครับเนาะ
เย้ พี่แอวิ่ง300,000ใช่ไหม
โน่โน่ลอตเตอรี่โอ้
300,000 300,000
มีคนเลี้ยงคือว่า
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
90,000
90,000
บาทไปทำได้อีกแล้ว
โอ้ 90,000
เราเป็น
โอ้ ได้อีกแล้ว
50,000 นี่เราคนเรียนไหนโป้90,000
โอ้ย 90,000
เราโชว์ไม่ได้เป็นข้างใน
ใช่ โอ้ย 90,000ไหนไหนลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่มาหาลูกน้องไงเล่า ลูกพี่
นี่ตัวนี้ให้ดูอีกตัว
ลูกพี่
นี่สามตัวตรง 90,000 แล้วก็ถือสองตัวอีก
90,000
9,000เฮ้ยเนี่ย
แสนกว่า เอ้แสนแสนแสนโอ้ลูกพี่กู
พี่ฮักแกเมื่อก่อนแกสามตัวตรง544 50,000เราเรียนให้ปูนี่ครับแม่นเพิ่นหรือไม่แป้นไม่ติดใจมือนี่นะที่โอเล่ส่งไปมาครับพี่ครับว่านี่เราถือ90,000 เป็นบุญของปูให้เห็นใจไผ่เห็นศรัทธาจังไดอีหลี
แสนแสน แสน แสนแสน
แสนกับอีก9,000แล้ววายุขึ้นดึงออกมาเลยนะท้ายกิน
โอ้ย
โอ้ แม่พี่หรอ บอกแล้วว่าไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวผมถูกแต่ขาดทุน
ขาดทุนเหรอผมจะไม่รู้ว่าผมถูกไหมนะครับผมไม่สนใจว่าถูกไม่ถูกว่าจะลูกศิษย์ถูกนะมือนี่นะครับเนาะ
ถูกแล้วนะครับเด้อ
เนี่ย
พี่แอ้
ให้ปูอยู่ตลอด
เท่าไหร่
ติดให้ได้90,000ได้แสนบวกอีก
6 ล้านกว่าบาทโอ้โหทีมบัวแดงล้านกว่าบาทครับ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเสียแล้วออกซะว่ะ
ล้านกว่า พี่แอ้ล้านกว่า
ล้านกว่าพี่ล้านกว่า
ล้านกว่าโอ้ย
เนี่ยล้านกว่าครับ
สุดยอด
โอ้ยหันกล้องไปก่อน
ล้านกว่าล้านกว่า
พี่แอ้นะครับ FC เมืองพลนะครับล้านกว่าครับพี่น้อง
ล้านกว่า
แล้วพี่แอ้พูดก่อนเลยว่างวดนี้เล่นหนัก
เล่นหนัก
วิ่งก็300,000แล้ว
วิ่งตัวเดียว300,000น่ะ
FC เมืองพลนะครับแล้วก็พี่ทัศน์ครับพี่ทัศน์งวดก่อนถูก 3ตัว54,000งวดนี้ได้หลักแสนครับถูก3ตัว้ตรงแล้วก็อีกบาทอีกหน้า2ครั้งก็เลยเป็นแสนกว่าบาทนะครับนี่แหละสมแล้วที่ทำให้ปู
ได้อีกแล้ว โอ สองตัว ดังแล้วครับดังยิ่งกว่าดังอีกตอนนี้ครับ
ศรัทธาครับพี่น้อง
เอ้า
เพราะว่านี่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ
โอ้สุดยอด
เนี่ยแหละวันนี้แล้วก็คนลุ้นเยอะ
เลยนะครับ
โอ้แตกครับแตก
เป็นได้ยังไงเอาสองติดแล้วอาจารย์ไม่ได้ให้ได้792แล้ว
แตก ไม่ได้ให้ไม่ได้
979นี่แล้วไปซื้อได้ยังไง
ใช่
แล้วเอา92ตัวไปซื้อเลยนะ แต่วันนี้อัพเวลเมื่อก่อนซื้อ50 บาทไม่ได้ซื้อ100
100 100 100 โอ้ยสุดยอด
ได้พี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
ไม่ได้ถาม
ครับ
ไปโทรศัพท์พวกนะครับ เป็นไหนบาทที่นี่เข้าเลย
เป็นยังไง ขาดทุน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้เลยว่าถูกหรือผิด
ครับ เอ้า
เพราะว่า
ต่อกันนะครับ
ที่หนึ่งอะไร97ผมมีประมาณ80ใบ
ครับ
นะครับแล้วต้องดูว่าผมมี979ไหมเออ ผมนี่ก็ว่าเป็นอย่าง
ไม่เป็นอย่างไม่เป็นอย่าง
จะเมื่อยแห้งๆเลย
แห่
เดี๋ยวผมไปประชุมกันก่อนนะครับเนาะจะมาแห่แล้ว
เอ้า กำหนดวันแห่เสาร์อาทิตย์เนาะ
เลขไม่อย่างหลายสี่คู่หาตลอดเขาหลุดเอารถ
วันรถแห่ก็ใส่โบนะครับเด้อโบแดงเอาโบแดงผมล่ะ
ว่ากันแน่ๆกันที่ว่า89นะครับ89 86
ไปได้เอาเลยเอาเลย
ไปก่อน
โซดาก็อยู่นั่นแหละ
เจ็บท้องไปเลยเวลาเลขเขาเจ็บท้องอีกแล้ว
ไหนแล้ว
อาจารย์ช่วยตั้งแต่ปีใหม่เราอยู่นี่ครับเมื่อคืนนี่ความดันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมได้ไหม
ฮะ
149/79ไง97
โอ้ความดัน 97
ผมโพสต์ลงเฟซด้วยนะครับ
ความดัน 97
ผมโพสต์ลงเฟซด้วยผมโพสต์ลงเฟซด้วย
ความดัน 97
97
เอาเดี๋ยวจะว่ากี่ตัว
ดูก็ดูโอ้
โอ้ยเน็ตกากาครับ
นี่กากา
เห็นไหมคนมาสองมือนี่ไงอ้าววันก่อนผมโพสต์ว่าอะไร
เฮ้ยจะมองไม่เห็น
โอ้ยนี่
ความดัน
ความดัน
อ่านเนอะก็เนี่ยผมอ่านไม่เห็น
เอา
อ้าว
ไปใส่กำลังสีอ่านหนึ่ง
ไม่มันเป็นเกมการเสือกเรา
ตอนแรกว่าจะพักเพราะว่าร่างกายแย่ความดัน
นี่ไง 97
149/97
เฮ้
นะครับผมโพสต์เฟซมือว่านดีว่า ตอนแรกว่าจะพักร่างกายแย่ความดัน 149/97 เลยทีเดียวนะแต่ลูกศิษย์มาเยอะกำลังจะฝืนลงไปรับ
อ่ะ
ไม่ดีกว่า
ผมว่าแล้วว่าความดันมันจะก็เป็นเลข
อันประกาศได้ครับเด้อคนเบิ่ง20,000เมื่อคืนมีสำนักต่างๆนะครับ ผมประกาศซึกไปเลย บอกว่าจะเก้าอาจารย์น็อตบ่มาแน่นอนคันมาให้เหยียบปากเดี๋ยวไปเหยียบเด้อขอโทษเด้อเจ้าบอกให้เหยียบเนาะเก้ามาสองตัว
เก่งจริงๆครับเก่งจริงๆ
ถ้าจะให้หวยจริงๆอ่ะ
สุดยอด
สำนักอื่นๆไม่ต้อง
สุดยอดสุดยอด
ครับเราทำเพื่อลูกศิษย์ให้ไปอย่ามาขิงกันนะครับเนาะอันนี้มันระดับประเทศ
ระดับประเทศแล้วระดับประเทศแล้ว
เนี่ยงวดนี้คุยได้พี่น้องงวดว่าเขาไปกับว่ากล้าคุยกัน
ดันเอางวดหน้าเน้นงวดหน้าหน่อยเน้นงวดหน้าเน้นงวดหน้าจะชัด
เน้นงวดหน้า
งวดหน้านะครับ1 กุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8
โอเคครับ
เอายกผิด
8 8ยกไปยกไป 8 แล้ว
8 นะครับ8แล้วก็น่าจะเน้นไปเราผมขอเลขอาจารย์บอลมาหนึ่งตัวเมื่อกี้ผมขอ7จากอาจารย์บอลผมก็เลยให้79มา
อาจารย์บอลให้อะไร อ๋อ อ๋อ
อาจารย์บอลบอกว่า9ผมเลยถามว่าชัวร์นะชัวร์ก็เลยเอาเป็น89เม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะ
ครับ 9 อาจารย์
89นะ
บอลให้ 9มานะครับ
วันนี้ ไปดูย้อนหลังได้ก่อนเลขจะออกบนเนี่ยผมบอกอาจารย์บอลว่า79มาบนเนาะคือหมอนี่ไม่อยากได้79นะผมเลย
อาจารย์บอลให้9 มา
เราคุยกันเมื่อคืนพร้อม
เมื่อคืนก็ไล่สดนะครับคนดูย้อนหลังนี่เป็นล้านนะครับเนาะ
โอ้โห
คุยกันเลยเอา7ซะหอมแล้ว
แกล้งโบแดงคอยเงียบแต่เนาะ
โบแดงน่าจะ